บัตรอะไรกัน เปิดเลยเปิดเลย กำหนดอะไร
กำหนดว่าคนไม่มีกิจการ
แต่ถ้าไม่มีบัตรประชาชนเข้าได้เปล่า
ก็เข้าได้แต่ว่า
เอ อ
ต้องบอกบ้านเลขที่ก่อน
จำไม่ได้ไงก็เห็นอยู่ทุกวันนะว่าอยู่ในนี้ไม่เห็นเหรอ เห็นเปล่าถามจริงเห็นเปล่า ฮะ
ผมผมเห็น
เอ็งเอ็งเอ็งอยากลองอะไรล่ะ ฮะเอ็งอยากลองอะไร
ไม่ผมไม่อยากลองผมเป็น
ฮะ
รปภจะไปลอง
ฮะมึงเมาเปล่ามึงเมาเปล่ามึงเมาเปล่า ไอ้สัตว์มึงเมาเปล่า ฮะ
เป็นรปภไม่เคย
มึงสะดุ้งเหรอ
ไม่เคยหาเรื่องใครนะ
สะดุ้งอะไรสะดุ้งอะไร สะดุ้งอะไร
รปภไม่เคยหาเรื่องใคร
ไอ้สัตว์มึงก็ถามถามทำเหี้ยอะไรเหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย
เอาเข้าบอก
ไอ้เหี้ย
ครับครับเดี๋ยวแล้ว
บทคุยไอ้สัตว์มึงเมาเนี่ยแม่เย็ดไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มึงเมาทำงานได้เหรอ ฮะมึงทำงานได้เหรอมึงเมาทำงานได้เหรอ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงบ้าเปล่าไอ้เหี้ยเมาทำงาน กูให้มึงถ่ายด้วยไอ้สัตว์ กูให้มึงถ่ายด้วยมึงไม่คุยแล้วเปล่ามึงมวยกูเอาเปล่า เอาเปล่ากูให้มึงสองหนึ่งแล้วป่ะ กูให้มึงสองหนึ่งแล้วป่ะ เอาเปล่า
รอพอไม่มี
ไอ้เหี้ยมึงมาถามไม่นั่นแหละไอ้สัตว์มึงก็รู้กูเข้าทุกวัน
รอพอไม่มี
ไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์แล้วมึงเมาทุกวันเนี่ยมึงใช่เหรอมึงใช่เหรอเมาทุกวันอ่ะมึงใช่เหรอ ฮะมึงมาเมาทุกวันเนี่ยมึงใช่เหรอ ไอ้สัตว์มาจากบ้านเหี้ยทำงาน เหี้ยมาทำงานมาเมาบ้าเปล่า ไอ้สัตว์มาทำงานอย่ามาเมา เหี้ยเปิดเลยเปิดเลย ไอ้สัตว์มึงไม่คุยเลยนะกูบอกกูบอกมึงกี่รอบมึงไม่คุยอะไรวะฮะ ฮะ ไม่มึงคุยอะไร ฮะมึงม้วนอะไรเนี่ยกูเห็นมึงม้วนนานแล้ว ไอ้สัตว์ทุกครั้งกูเข้ามาให้เป็นคุยอะไรเลย ฮะ ไอ้นี้เนี่ยมึงเมาเนี่ยมึงเมามึงทำงานเนี่ยมันใช่เหรอ ใช่เหรอ ไม่เมาเหี้ยอะไรสัตว์ดูแล้วต่อยหน้าหงายเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เป็นคุยอะไรเป็นคุยอะไรฮะเป็นคุยอะไร ฮะคนทีเปล่าวะ เอาเปล่าคนทีเปล่าฮะ ไม่สู้เหี้ยแล้วกี้มึงเก่งเลย ไอ้เหี้ยมึงมาถามไม่นั่นนะบ่งบัตร เหี้ยมึงก็รู้ว่าบ้านอยู่นี่เหี้ย หันคุยเลยเมาอ่ะไม่สั่งสาวแม่งเลยเหี้ย ไอ้สัตว์ เหี้ยเปรี้ยวเหี้ยเปรี้ยว ไอ้สัตว์มึงอย่ามึงอย่ามึงอ่ะไอ้สัตว์ที่แม่ง ไอ้แม่เย็ดมึงถามเหี้ยอะไรวะ มึงถามทำไมวะ อยากรู้มึงถามไหม ฮะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เด็กว่ามึงสองมันเข้ามาเลย ไอ้สัตว์ถามไม่ได้เนี่ยถามคุยไอ้สัตว์เมาเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเมาไอ้สัตว์เมาแล้วทำงานไอ้แม่เย็ด สัตว์
นี่ลุงครับเหตุการณ์มันเป็นยังไงบ้างครับ
คือ ไอ้มอไซค์มันก็วิ่งมาคนเดียวใช่ไหมคันคันเดียว
ครับ
แล้วก็ ผมเห็นผมก็ขอแลกบัตร
ครับ
ขอแลกบัตรมันบอกว่าไม่ไม่มีบัตร แล้วมันบอกว่าอ้าว กูเป็นลูกบ้าน ที่นี่แล้วมาแลกบัตรกูด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ก็คือเขาด่าลุง
ลุงด่าผม แล้วก็จอดจอดรถ
แล้วก็ไม่
จอดรถจะเข้ามาหาผม
ครับ
ผมก็ยืนเฉยเองอ่ะ ผมก็ใจเย็นๆรอดูจังหวะมัน แต่ไม่แต่ที่กลัวไอ้สัตว์อย่างเงี้ย
ก็คือเขาก็ด่าลุงตลอด
ล่าผมตลอด
แล้วก็มีไม่มีการแลกบัตร ไม่มี
มันไม่มี
ไม่มีบัตรแลก
ไม่มีบัตรแลก
อืม
สองวันแล้ว
สองวันที่เข้ามา
วันแรกก็เหมือนกันเหมือนเหมือนกับเหตุการณ์ที่มีในเพจ เดี๋ยววันที่สองยิ่งหนักกว่านั้นอีก
มีการทำ
เมื่อวาน
มีการทำร้ายร่างกายลุงไหม
ไม่มี ไม่ไม่ถึงตัวผมยังแต่ท่าทางเฉยๆอย่างเงี้ย
มีแต่ มี มีแต่การข่มขู่
เราพอรู้หน้าที่ว่าเออ ให้ให้ใจเย็นๆแล้วให้ถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไลน์อย่างเงี้ย ถ่ายทะเบียน ตามคำสั่ง
เราก็ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของของเราอยู่แล้ว
คนถ่ายรูปคนนู้นผมมีหน้าที่ปฏิบัติเข้าออกคือรับรถ แลกบัตร
อืมก็คือเราทำปฏิบัติหน้าที่ทุกคันที่เข้ามาอย่างนี้
ผมทำตามหน้าที่ตามคำสั่งที่เคยมีกฎว่า กฎว่าห้ามทะเลาะวิวาทกับ ลูกบ้านหรือผู้มาติดต่อ ผม
พี่ครับเหตุการณ์มันเป็นยังไงครับจากเหตุการณ์นี้ครับ
อ๋อ ก็คือพอดี เอ่อ เอ่อ เรามาสอบถาม รปภ. ค่ะว่า ช่วงเนี้ย เอ่อ ลูกบ้านให้ความร่วมมือดีไหม อ่า แลกบัตรให้เราไหม ทำถูกต้องไหม ก่อนที่จะเข้าไปในหมู่บ้านน่ะค่ะ เราก็ห่วงใยเรื่องความปลอดภัย เราก็มาสอบถาม รปภ. ทีนี้ รปภ. เขาก็บอกว่า ลูกบ้านทุกคนน่ะค่ะให้ความร่วมมือดีมาก มีอยู่คนเดียวที่เขาไม่ยอมแลกเลย แล้วเขาก็ เอ่อ แสดงกิริยาไม่ดีกับผมเลย แบบเนี้ยค่ะ เราก็เลย โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปตามดูให้ว่าเป็นบ้านไหน อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปย้อนดูกล้อง เราก็ดู อุ๊ย ทำไมทำอะไรขนาดนี้ อย่างเงี้ย เราก็ดูแล้วเราก็กลัว เราก็กลัวว่า เฮ้ย มีคนแบบนี้เข้ามาในหมู่บ้านเรา อะไรแบบเนี้ยค่ะ อืม ก็เลย ก็เลยทักไปปรึกษาเพจสายไหมต้องรอดว่า อืม แบบเนี้ยจะทำยังไงได้บ้างคะ เออ กลัวอะ คือมีคนแบบเนี้ยเข้ามาในหมู่บ้าน อย่างเงี้ย เราจะห้ามไม่ให้เขาเข้าได้ไหม เออ หรือเราสามารถทำยังไงกับเขาได้บ้าง เงี้ยค่ะ
ก็คือเรา กลัวเรื่องความปลอดภัยใน
ใช่ค่ะ
สมาชิกในหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ เพราะว่า
อืม
เอ่อ ข่าวอะค่ะ ทำร้ายร่างกาย อะไรแบบเนี้ย มีทุกวันเลย เราก็กลัว เราก็เลยแบบเพิ่มมาตรการความเข้มงวดของคนนอก เอ่อ ในการที่จะเข้าออกในหมู่บ้านเรามากขึ้นค่ะ
อืม แล้วก็ปกติอย่างเงี้ยเราก็ตรวจปกติทุกคันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทุกคันค่ะ ทุกคันก็คือ คือทุกคนเขาก็จะรู้อะค่ะว่า ถ้าไม่ใช่สมาชิกในหมู่บ้าน หรือว่าคุณไม่มีคีย์การ์ด เงี้ยค่ะ คุณต้องแลกบัตร อา มันเป็นกฎระเบียบพื้นฐานอยู่แล้ว
ก็คือ เราก็ ปฏิบัติอย่างงี้กับทุกคน
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วเหตุการณ์วันนั้นน่ะ เขามีการทำร้ายร่างกาย หรือเป็น มีอะไรมั่งครับ?
ก็ตามในคลิปเลยค่ะ ก็คือดูแบบดูคุกคามมากแบบผลักอกคุณลุงเขาอย่างเงี้ย
อืม
อืมมันมันน่ากลัวนะคือพอสมมติว่าเขาเมา ยาเมาอะไรไหมอันนี้คือไม่รู้นะคะคือเขาเมายาเมาอะไรไหมแล้วคือเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะในหมู่บ้านเราอ่ะคนแก่เด็กอะไรก็เยอะอย่างเงี้ยค่ะเราก็เป็นกังวลกับกับกับเรื่องเนี้ยเราไม่ไม่อยากให้แบบ คนแบบเนี้ยเข้ามาในหมู่บ้านเราอะ อืม
แล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์ได้ไปแจ้งความยังครับ?
ก็ก็บอกคุณลุงรปภแล้วเขาก็ประสานกับเอ่อทาง เอ่อ ตำรวจที่เขาดูแลอยู่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะพาไปแจ้งความไปลงบันทึกไว้แบบเนี้ยค่ะเออ เดี๋ยวทางนิติก็ จะ ทางคณะกรรมการอะค่ะเขาอาจจะคุยกันว่าอาจจะห้ามไม่ให้เข้าหรือว่าจะสอบถามว่ามาบ้านไหนอย่างเงี้ยค่ะทำไมเขาถึงทำพฤติกรรมแบบนี้อืม
เราจะมีมาตรการเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มเติมไหมครับ กับไอ้การดูแลความปลอดภัย
ก็ อืม ก็ก็คิดว่าเดี๋ยวยังไงต้องมาเอ่อพูดคุยกับรปภดูอีกทีค่ะว่าเอ่อมันมีปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะแบบเนี้ยมีกี่เคสมีแบบไหนบ้างแล้วเราก็ ทางนิติเองอะค่ะก็คงจะเอาไปเอ่อพูดคุยเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกันว่า เอ่อก่อนหน้าเนี้ยค่ะเราเราเพิ่งจะเริ่มมีการที่แบบว่าเข้มงวดขึ้นเห็นข่าวอย่างยิงเด็กอะไรแบบเนี้ยเนาะเราก็กลัว อืม แต่ลูกบ้านเราก็ให้ความร่วมมือดีมากนะคะ
ครับ
อืม
โอเคครับ
ค่ะ
แล้วเราแล้วเราเราถ้าเราเราจะเขาขอแลกบัตรตามหน้าที่เราแลกบัตรไหม
ก็บัตรผมไม่มีบัตรอยู่กับพี่แล้วผมทำไงอ่ะเออ ผมบอกว่าอะไรอ่ะ
แล้วต่อจากนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าทางนิติเอยอะไรเอยเขาบอกว่าเอ้ยต้องแลกบัตรเข้านะตอนนี้เราจะทำยังไงพอเขาเข้มงวดขึ้น
เออ ก็พี่ยังไม่มาทำไงอ่ะ
อืม
เออ ผมไปไม่ไหนอ่ะ
คือเราก็เขาเหมือนเขาวันนี้เราไปแจ้งความในเรื่องอะไรบ้าง
ไปแจ้งมาเลยนะไปแจ้งมาเลยเออ
ได้ไปแจ้งความอะไรครับที่สำโรงเหนือ
ไปแจ้งมาเลย
อืมคุณลุงไปไปบอก
เออผมถามเลยถ้าผมไปฆ่าไปปาดคอเนี่ยเออมันจับผมเลย
อืม
ผมจะนั่งให้จับไม่หนีหรอก
อืม
ผมมาโกโก้นะ
อืม
คุยที่นี่มันมาคุย
การที่เราได้แบบว่าเหมือนมีพฤติกรรมดูรุนแรงดูน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ใช่ผมแบบหงุดหงิดไปด้วยไง
เออ
ผมหงุดหงิดไปด้วย แล้วมาถามผมผมไม่ชอบไงเห็นทุกวันเห็นอะไรเงี้ย
อืม
ถามเพื่ออะไรนะว่าเมาเมา
อืม
ผมเมาที่ไหนผมเคยเมาไปทำงานอ่ะ
ไม่เมามาทำงาน ตอแหล
อืม
คนเรา
คนทำงานผมไม่เคยเมาเนี่ย
โตแก่หัวงอกแล้วใช่ป่ะ
กินเหล้าที่ไหน
อืม
ก็มีกฎอยู่แล้ว
คุยโกหกตอแหล
อืมอันนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ อันนี้เจ้าหน้าที่
ไปเดี๋ยวไปไปคุยกันที่โรงพักดีกว่า ไม่มีอะไรหรอกมันก็เดี๋ยวไปปรับความเข้าใจกัน ลุงเขาไปแจ้งความเมื่อเช้า
อืมคุณลุงเขาไปแจ้งความ
ลุงลุงไปแจ้งความเมื่อเช้า ก็เบื้องต้นพี่จะเชิญเราไปก่อนเนาะแล้วลุงไปด้วย
เชิญผมเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ลุงเขาไปแจ้งความนะเราไป
ผมไม่ทำอะไรเขาอ่ะ
ก็เรื่องตามคลิปนั่นแหละครับ นะแต่พี่พี่เชิญเรากับเชิญลุงไปด้วยกันนั่นแหละ
ผมไม่ทำอะไรเขาเนี่ย ผมไม่ทำอะไรเขา
ก็ตามคลิปที่ออกไปอ่ะเราไปโวยวายเราไปด่าไปข่มขู่เขา
ผมไม่ทำอะไรเขาเปล่าผมไม่ข่มขู่อะไรอ่ะ
ก็ข่มขู่ตามคลิปไงครับ
ผมไม่ข่มขู่ยังไง ผมไม่บอกว่าแล้วเอาปืนมายิงเหรอ
แล้วเราทำไมถึงไม่พอใจอ่ะตอนแรก
ไม่บอกก็ผมถึงบอกไงว่าเห็นผมทุกวันถามผมทำไมผมยังงงเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรใจเย็นเองชื่ออะไรเองชื่ออะไร
ผมชื่อโบ้
เออโบใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราคุยกับพี่แป๊บนึงพี่
โอ้โหผมยังงงเลย
ใจเย็นใจเย็น
และอีกอย่างอ่ะเขาเห็นผมขับเข้าขับผ่านเนี่ยโอ้โห
พี่ออฟระวังหัว
ผมเป็นนักของนักข่าวพี่ไม่ให้ผมไปบ้างเปล่า
ไม่ไปได้ไงเขาไปแจ้งความแล้ว
มาแจ้งอะไรผมไม่ทำอะไรเขา ผมไม่ฆ่าอะไรเขา
ไม่แต่เขาไปแจ้งความที่โรงพักแล้ว
ผมไม่ไปผมไม่ไป เอ้า
ไปไปไปขึ้นรถกันไป
เอ้า
พอพอกันพูดกันพอกัน เอาไปทำประวัติเอาไปทำประวัติไป
เราไปไปคุยไปแก้เขาเขาไปเขาไปแจ้งความแล้ว
ขยับไปขยับไปขยับไป
อะไรวะผมงง
เออ